สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Kimmer Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ แล้วก็ผมก็ ให้เดากันก่อนนะว่าเป็นอะไร แต่จริงๆก็ดูจากใต้คลิปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรเนาะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์เลี้ยงก่อน อันแรกเป็น เหมือนถ้ำอะไฮบ็อกของเขาเนาะ นี่ราคา 50 บาท แล้วก็ อีกอันหนึ่ง เป็น ถ้วยน้ำ อันนี้ 30 บาทนะ เนี่ยไซส์นี้มันพอดีไง จริงๆอยากเกือบซื้อใหญ่กว่านี้ไปแล้ว แต่อันนี้พอดี แล้วก็อันนี้ ที่ให้น้ำอันละ 50 บาท เดาได้ยังว่าเป็นอะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เห็นเปล่า ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าอะไร ตอนนี้ผมก็จัดที่เลี้ยงเสร็จหมดแล้วนะ นี่เป็นกาบมะพร้าว แต่ว่าเหมือนฝุ่นมันเยอะไปอะ แต่ว่าก็ใส่ให้เขาอยู่ไปก่อนแล้วกัน สักรอบนึง แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนวันที่เขา แบบ อึหรือฉี่ไปแล้วอะ ตอนมันชื้นอะ ให้อยู่ไปก่อน ส่วนนี้นี่ พระเอกของวันนี้ ไม่ต้องสืบว่าเป็นอะไร นี่น่ารักมาก นี่น้องหนู เห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาลงไปลงไป ได้มาคู่หนึ่ง เป็นหนูดัมโบ้ สำรวจ นี้เป็นกรงเขานะ นี่ ดูสิ ว่าผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะ แต่มันดูซนอะ แต่ว่าไม่ดุเลยนะ อันนี้รับมาจากพี่แจ็ค แจ็คริปเปอร์ นี่เสร็จแล้ว น่าจะหิวน้ำอ่ะ นี้ผมแบบนั่งแท็กซี่กลับเลย ตอนแรกกะนั่งรถเมล์กลับแล้ว แต่สงสารนะมันอากาศร้อนไง นี่ น่าจะหิวน้ำกันแล้ว เดี๋ยวผมเติมน้ำให้ก่อน เดี๋ยวให้ดูน้องแป๊บ นี่ ดูน้องดิ ตอนนี้เดี๋ยว กลิ่น ก็ยังไม่ค่อยมีนะ เพราะเขายังไม่ได้ฉี่เนาะ กลิ่นตัวหนูก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มีนิดหน่อย แต่เหมือนหิวกันแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเติมน้ำให้มันก่อน นี่ตอนนี้ก็เอาอาหารให้แล้ว เป็นอาหารหมาเล็กนะ เนี่ยครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็มีทำไว้ให้เผื่อแบบออกลูก ข้างล่างนี่จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อน1ชั้น แล้วก็เป็น กาบมะพร้าวแบบสับหยาบครับ แล้วก็นี่ที่ให้น้ำ แล้วก็มีที่กันน้ำหยด ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าหนูแรทมันชอบเล่นน้ำอ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ไปเล่นกันอีก มันเล่นหรือมันกัดก็ไม่รู้ <laughs> ทำอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่เคยเลี้ยงหนูนะ แต่จากแบบกลิ่นตัวเขาก็แบบค่อนข้างมีกลิ่นนะ ตอนนี้แบบผมเริ่มได้กลิ่นละ แต่ว่าผมเลี้ยงระเบียงไง เดี๋ยวดูกันว่า แบบเลี้ยงระเบียงแล้วแบบจะรอดไหม แบบ กลิ่นมันจะแรงจนทนไม่ไหวไหม ถ้าแบบ ทนไม่ไหวจริงๆก็คงขายทิ้งอ่ะ แต่ถ้า กลิ่นไม่เข้ามาในห้องหรือว่ากลิ่นไม่รบกวนคนอื่นนี่ก็ อยู่กันยาวๆครับ จริงๆมันน่ารักนะ แล้วก็เชื่องด้วย น้ำใหญ่เลย ผมเติมน้ำเย็นด้วย ผมชอบ อากาศมันร้อนเนี่ย วันนี้ประมาณ 30 องศา แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตหนูให้บ่อยกว่างูนะ ว่าแบบ พวกเด็กหอหรือคนเลี้ยงในหอเนี่ย อาจจะเลี้ยงเพราะว่าเป็นอาหารหรือว่าเลี้ยงสวยงามเนี่ย ว่าเลี้ยงระเบียงเนี่ย กลิ่นเป็นไง แล้วก็ สามารถควบคุมกลิ่นได้ไหม รบกวนคนอื่นไหม เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ประมาณอาทิตย์ละครั้งแล้วกัน โอเคครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า